ยังไงเนาะยังไงเนาะเห็นกันไหมคะเนี่ย เห็นกันไหม สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาสองคนแล้ว น่าจะเป็นคนเดียวแหละ อีกคนหนึ่งน่าจะเป็นป้าโอ๊ตเอง เพราะว่าโอ๊ตไม่ได้ไลฟ์นานมากแล้วโอ๊ตจำไม่ได้ว่าทำยังไง ช้าเล็กน้อยนะคะ วันนี้นี่จะมาแต่งประโยคกัน เราจะใช้คำที่เรากำหนดด้วยตัวเองนะคะ ช่องโบ๊ทนี่เป็นช่องสำหรับทุกคนที่มีพื้นฐานน้อยนิดนะคะ ไม่ได้เก่ง เพราะคนสอนก็ไม่ได้เก่ง แกมมาไม่แม่นนะคะ พอได้พอสื่อสารได้นะคะ มาเริ่มกันเลยแล้วกันนะคะ วันนี้เราจะไม่คุยกันเนิ่นนานยาวเหยียด เพราะคุณจะเบื่อนะคะ เวลาเราจะแต่งประโยคเนี่ยนะ เราก็ต้องตั้งโจทย์ให้ตัวเอง ถ้าเราจะฝึกด้วยตัวเองไง เราก็ตั้งโจทย์ให้ตัวเองไง ก็จะเป็นคำนามหรือกริยาก็ได้นะ กำหนดเลือกไปก่อน วันนี้เรามากำหนดคำนามกัน ทีนี้ก่อนอื่น เราก็ต้องรู้จักก่อนว่าแล้วคำที่ใช้ในการตั้งคำถามเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ โป๊ตคิดว่าน่าจะเคยทำวิดีโอไปแล้วแหละ แต่ไม่เป็นไร เรามาทบทวนกันนะคะ คำที่ขึ้นต้นด้วยคำถามนะก็จะมี ดับเบิลยู เอช นะคะ ก็ได้แก่ what when where why whose who แล้วก็ how ครบไหมนะ น่าจะครบนะ <coughs> ขอโทษค่ะ น่าจะครบ น่าจะครบ อ่ะ แล้วก็จะมีคำถามคำอื่นอีกนะ ถ้าเราใช้ ดับเบิลยู เอช ตั้งประโยคคำถามเนี่ย คำตอบจะต้องเป็นการอธิบายรายละเอียดนะคะ คำตอบเป็นการอธิบายรายละเอียด ส่วนพอหันไปดูหน้าจออีกอันหนึ่งไง ว่าจะเห็นยังไงนะ มันซ้อน มันซ้อนภาพกันหรือเปล่า เออ มันน่าจะซ้อนซ้อนภาพกันอยู่ใช่ไหม อ่ะ ไม่เป็นไร <laughs> พอทำ ทำเท่านี้ก่อน เดี๋ยวต้องไปดูว่าทำยังไงอีกทีหนึ่งนะ เพราะว่าไม่รู้จะไลฟ์อีกเมื่อไหร่เหมือนกัน นานๆจะไลฟ์สักทีหนึ่ง คราวนี้ถ้าเป็นประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วยอย่างอื่น อย่างเช่น can do did does will have has Had อ่านึกไม่ออกมีอะไรอีก is am are was were could และอื่นๆ นึกไม่ออกแล้วตอนนี้ <laughs> พวกนี้เนี่ยจะเป็นประโยคคำถามที่จะต้องตอบ yes กับ no นะคะพอตอบ yes กับ no แล้วเนี่ย เราจะอธิบายต่อไหม อันนั้นก็แล้วแต่เราเรื่องของเราอยู่ที่ว่าคนที่เขาถามเราอ่ะ เขาอยากรู้ไหมล่ะ บางครั้งเนี่ย เราไม่ต้องตอบอะไรเยอะแยะก็ได้ เราแค่ตอบ yes I do yes I can yes I am yes อะไรก็ว่าไปตามคำถาม และถ้าคนถามเขาสนใจอยากรู้เนี่ย เขาก็จะถามเราต่อเองแหละนะคะ เออ มันกลายเป็นวิดีโอแล้วนะอันเนี้ย <laughs> ไม่ได้ไลฟ์หรอก เพราะว่าถ้าไลฟ์ต้องมีผู้คนมาคุยกับโบนะ ไม่มีใครมาคุยกับโบเลย <laughs> ที่ Thai น่าจะเตรียมตัวนอนหรือเปล่านะคะ มืดค่ำอ่ะโอเคโป๊ดก็ดูจอโป๊ดไปด้วยนะโป๊ดก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันจะยังไงได้ใช่ไหม เอ้ยลองลองขยับเดี๋ยวโป๊ดขอลองขยับนะโป๊ดจะให้ตัวนี้มันอยู่ด้านขวาแล้วก็เอาจอโบ๊ทมาอยู่ด้านนี้ได้ไหม แบบนี้ได้ไหม เออ ก็ได้เหมือนกันนะ แต่ว่าโบ๊ทจะพิมพ์ไม่ถนัดโบ๊ทขอย้ายกลับที่เดิมโบ๊ทจะพิมพ์ไม่ถนัดนะคะ เพราะว่ามันต้องอยู่ทางด้านซ้ายมือของโบ๊ทไง อ่ะโอเค ปิดปิดหน้าไว้ ปิดหน้าไว้ อ่า นะคะ คราวนี้เนี่ย เรามากำหนดกันโบ๊ทจะลบคำพวกนี้ออกนะ เรามากำหนดกันนะคะ คือถ้ามีใครเข้ามาเล่นกับโบ๊ทด้วยเนี่ยโบ๊ทจะได้ให้คุณเป็นคนกำหนดคำแล้วก็แต่งประโยคนะ ไม่มีใครเข้ามาโบ๊ทก็จะทำของโบ๊ทให้ดูแล้วกันนะ เอาเป็นง่ายๆวันนี้เนี่ยเรามากำหนดคำนามกันแล้วกัน เอาสักห้าคำ คำนามคืออะไร คำนามนะคะ คำนาม คำนามก็คือ ทุกคำเลยอะที่เราพูดถึงแล้วเรารู้ว่าสิ่งนั้นอะเป็นอะไรยังไงหน้าตาเป็นยังไงนะ อาจจะสัมผัสได้จับต้องได้หรืออาจจะไม่ใช่สิ่งที่จับต้องได้ สิ่งที่จับต้องได้ได้ก็คืออย่างลมอย่างเงี้ย เพราะแต่เรารู้สึกไง เรารู้สึกว่าเออลมมันทำให้เรามีความเย็นความหนาว หรือความสุขอย่างเงี้ย ความสุขก็เป็นคำนามนะคุณ เรารู้ไงว่าความสุขเป็นยังไง หรือสิ่งของที่จับต้องได้ โต๊ะเก้าอี้ แก้วน้ำ โทรศัพท์ คน ผู้หญิงผู้ชายเด็กหมาแมว ทุกสิ่งที่พูดแล้วจับต้องได้ แม้กระทั่งชื่อนี่ก็เป็นคำนามนะ เพราะเรารู้ว่าคืออะไรไง อันนี้คือคำนามนะ เอาวันนี้เรามากำหนดกันสิว่าเราจะเอาคำนามอะไร เอาแบบง่ายๆแล้วกันนะ อ่า มีคนดูว่าสองคน เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นเราดูตัวเองก็ไม่รู้นะ เพราะเราใช้คอมพิวเตอร์สองเครื่องอยู่ตอนเนี้ย <laughs> เอานะคะคำแรกคำแรก นักเรียนโบทอะเขามีฝึกไปแล้วนะ จะไปเอาประโยคของเขามาให้ดูดีไหมนะ อ่ะ เอามาให้ดูแล้วกัน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เดี๋ยวจะกลายเป็นว่า เอ้ยโบททำเองคิดเองเออเองเงี้ย อ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะทุกคน รอสักครู่ เราไม่ได้โม้ เราไม่ได้โม้ ดูที่นักเรียนป้าโอ๊ต อ๋อ เออ ลืมไปว่า ไม่ต้องเข้าไปในบล็อกก็ได้ โบ๊ทลืมไป เน่เน่โบ๊ทอยู่ตรงนี้ เน่ อันนี้ เน่เน่เน่ ของนักเรียนป้าโอ๊ตนะ อ่ะ เดี๋ยวโบ๊ทเอาตัวใหญ่ๆ ให้คุณได้เห็น แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ใหญ่พอไหม อ่า อันนี้เนี่ยนักเรียนบอกเขากำหนดไว้เมื่อคราวที่แล้ว วันนี้นี่นักเรียนโดด นัก <laughs> เรียนติดงานกัน เลยไม่ได้สอนเลย เลยมา มามอยกันอยู่ตรงนี้นะทุกคน เอานะคะ คำแรกเนี่ย เขาให้คำว่า dog มานะคะ dog dog นี่ก็คือน้องหมา อ่า คำที่สอง a boy นะคะ a boy ก็คือเด็กผู้ชาย คำที่สามคือ car car นะคะ คือรถยนต์ เวลาเราออกเสียงเนี่ย เราจะออกคาคาอย่างนี้ไม่ได้นะ มันต้องมีโอโอด้วยนะ มันต้องเป็น car car นะ <laughs> คำที่สาม coffee อ่า coffee คือกาแฟนะคะ จะบอกว่าประโยคที่น้องแต่งมาเนี่ยนะ น้องไม่ได้แต่งออกมาได้รวดเร็วทันใจหรอกนะ น้องต้องคิดนะ เพราะน้องก็ยังพื้นฐานอยู่เหมือนกัน อ่ะ คำที่สี่คือ egg นะคะ egg คือไข่ เดี๋ยวนะโบ๊ททำตัวให้มันอยู่ในหน้าเดียวกัน คุณจะได้เห็นทุกตัว ตัวมันเล็กไปหน่อย ตัวมันใหญ่ไปหน่อย เอาเป็น ยี่สิบสี่ ได้ไหม ยี่สิบสี่ ก็ยังใหญ่ ยี่สิบสอง แล้วกัน อีกนิดนึง ยี่สิบ อ่ะ โอเค อยู่หน้าเดียวกันแล้ว อ่ะ น้องก็แต่งประโยคที่หนึ่ง Who is a dog? Who is a dog? เดี๋ยวเปิดเปิดจออีกอันหนึ่งจอโบทหาย อ่า Who is a dog? แล้วโบทก็มีคำ <laughs> คอมเมนต์เอาไว้ว่าได้ไหม มันแปลว่าอะไร <laughs> ประโยคอะได้นะ รูปประโยคอะ Who is a dog? Is คือ verb to be นะคะ a dog ก็คือเขาถามถึงหมาตัวเดียว Who is a dog? ความหมายมันคือ ใครเป็นหมา ใครเป็นหมาเนี่ย คำถามอะ ฟังดูแล้วเคืองไหมอะ ถ้าทั่วๆไปอะ ใครเป็นหมา หมาเป็นสัตว์ ใครเป็นคนนะคะ เวลาเราใช้ who เราใช้กับคน เอ้ย คน <laughs> เราใช้กับคนนะคะ เวลาเป็น who เนี่ย เพราะฉะนั้น น้องก็บอกว่า หนูไม่ได้ตั้งใจจะถามว่าใครเป็นหมา หนูตั้งใจจะถามว่าหมาเป็นของใคร ผมก็เลยให้ว่า โอเค ประโยคแรกได้ เพียงแต่ว่าคำถามอะ ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ไงรูปประโยคถูกไงก็มาได้คำถามที่สองว่า whose whose เนี่ยเอาไว้ถามว่าใครเป็นเจ้าของ คือ whose dog is this อันเนี้ยตัวเนี้ยหรือ is that ตัวนั้น is it ก็แค่ตัวนี้เฉยตัวหมาเนี่ย เป็นของใครอ่าอันเนี้ยอันเนี้ยได้เลยนะคะ Whose dog is this? Whose dog is that? Whose dog is it? ก็ได้นะคะ ประโยคที่สามน้องก็คิด คือน้องก็พยายามคิดที่จะใช้คำที่ขึ้นต้นด้วยประโยคคำถามให้หลากหลายอะนะ น้องขยัน น้องขยัน น้องคนนี้นะคะ จะบอกว่าแต่งประโยคทั้งหมดที่คุณเห็นเนี่ยนะสิบห้าประโยคเนี่ย น้องใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะคุณ แล้วคุณล่ะ ลองดู ลองดู คุณลองไปกำหนดคำของตัวเองอะแล้วก็แต่งดู แล้วก็เอามาคอมเมนต์ให้โบช่วยดูก็ได้นะ แต่ว่าป้าโอ๊ตมีทักษะ grammar ภาษาอังกฤษประมาณสักห้าสิบห้าสิบแล้วกันนะห้าสิบห้าสิบอ่ะต่อไป เขาก็ใช้คำถามว่า where is a lost dog? เออ หมาที่หายอยู่ที่ไหน Where is a lost dog? นะ อันนี้ก็จบไปนะคะ ต่อมา a boy a boy น้องก็พยายามคิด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  น้องก็แต่งมาเนี่ยก็ผิดก่อนนะ แล้วถึงจะถูกนะ ประโยคแรกน้องก็แต่งมาว่า How long does a boy play football with friend? อันนี้โป๊ช่วยแก้ให้ไปแล้วนะ น้องอ่ะเขาแต่ง how long how long a boy play น้องเขาแต่งอย่างนี้ how long a boy play ประโยคไม่สมบูรณ์มันขาดเนื้อความหายไปไงโป๊ก็เลยเพิ่มเติมให้ว่า how long does a boy play football with friends? อ่ะประโยคต่อไปเราก็ใช้เป็น where ก็ใช้ต่อเนื่อง Where is a boy's house? ตัว apostrophe s ข้างหลังอะตัวตรงนี้นะคะ ตัวตรงนี้เนี่ยเป็นการบอกความเป็นเจ้าของนะ ไม่ใช่ verb to be นะ ไม่ใช่ตัวย่อของ verb to be ไม่ใช่นะ มี verb to be ตัวเดียวคือข้างหน้านะคะ Where is a boy's house? นะคะ บ้านของเด็กผู้ชายเนี่ยอยู่ที่ไหน ข้อ สาม What is a boy favorite food? อ่า อันนี้นี่ก็เป็นคำถามที่พุทธเคยเอาให้น้องเขาดูกัน เขาก็จะจำได้บ้างไม่ได้บ้าง คืออยู่ที่ความจำและเอามาใช้ให้ได้อะแต่ละคนนะนะ อืม โอเค อ่ะ คนที่ดูกลับมาแล้วนะคะ ทักทายโพสนิดนึงก็ได้นะเพราะจะได้ดูว่าโพสคุยกับใครอยู่นะคะอ่ะคำต่อไปคือ car car ถ้าเกิดว่ามีคนเข้ามาคุยกับโบ๊ทเนี่ยโบ๊ทก็จะให้คุณเป็นคนแต่งไง แต่ตอนนี้ไม่มีโบ๊ทก็คุยกับโบ๊ทคนเดียวไปก่อน <laughs> คุณก็ฟังไปนะ ใครมาที่หลังก็ฟังย้อนหลังไปนะ <laughs> car car คือรถนะคะ น้องก็คิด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  เอ๊ะ แต่งอะไรได้บ้างอะ car เนี่ย คุณลองแต่งของคุณดู ถ้าคุณแต่งคุณได้ คุณก็พิมพ์ขึ้นมาแล้วกันนะ ที่ไม่ซ้ำกับของน้องเขานะ น้องก็แต่งว่า อะไรสักอย่างไม่รู้แหละ แล้วไม่ถูกไงโป๊ก็แก้ให้ Do you have a car อ๋อ น้องแต่งว่า Do you have car คือถ้า car เฉยๆเนี่ย ถามว่าเข้าใจไหมเข้าใจ แต่คำนามเราต้องให้ article เขาด้วยไง ถ้าเราใช้ car เฉยๆ เราก็ไม่แน่ใจว่า เอ๊ะ เราจะถามคันเดียวหรือหลายคันไง เพราะนั้นเพื่อความชัดเจน ถ้าเราถามคันเดียวเราก็เป็น Do you have a car เวลาถามต้องขึ้นเสียงสูงนะ ถ้าเราถามหลายคันเราก็เติม s เข้าไปไม่ต้องมี a นะคะ เพราะ a ใช้กับหนึ่งนะ Do you have cars? Do you have cars นะ ข้อสอง เขาจะถามว่าจะล้างรถเมื่อไหร่ ประโยคนี้น้องคิดนานมาก ขอบอก น้องคิดแล้วก็ไม่ถูก <laughs> แต่น้องก็พยายามนะ ประโยคที่วดแก้ให้ก็เป็น When do you wash your car? When do you wash your car? ใครที่พอจะมีความรู้บ้างหรือคุณเก่ง คุณก็อาจจะคิดว่า เอ๊ะ ทำไมไม่ใช่ did อะ ใช้ก็ได้ ดู When did you wash your car นั่นคือถ้าเกิดเราเห็นภาพไปแล้วว่า เอ้ย รถสะอาดเอี่ยมอ่องเชียว แล้วอยากรู้ว่า เอ้ย คุณล้างรถเมื่อไหร่หรอ เราก็ถาม When did you wash your car? แต่เราใช้ do เพราะว่ายังไม่ผ่านยังไม่จบยังไม่สิ้นนะ เราแค่ถามเฉยๆว่า When do you wash your car? เออ เธอล้างรถเมื่อไหร่เหรอ ในรูปประโยคเนี่ย ถ้าเราไม่คิดเยอะในภาพหรือสถานการณ์ความเป็นจริงอะนะ เราใช้ให้ถูกต้องพอ tense ไหนอะก็ให้มันถูก tense ละกันนะ แต่เวลาเราพูดคุยจริงๆอะเราค่อยคิดว่า เออ มันจะต้องใช้เป็น tense ไหนสถานการณ์นั้นๆที่มันใช่ในความเป็นจริงอะนะ ประโยคต่อไป Is it your car? Is it your car? เขาก็ถามว่า เออ อันรถอันเนี้ย คันเนี้ยของคุณไหม Is it your car? นะ ดูเหมือนง่ายอ่ะ คุณลองคิดดูว่าคุณคิดได้ไหมอ่ะ เพราะว่าน้องเนี่ยจะมีปัญหาเรื่อง เออ เมื่อไหร่มันจะใช้ do เมื่อไหร่มันจะใช้ is อย่างเงี้ย น้องยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ทั้งๆที่เราเรียนพื้นฐานกันไปแล้วนะคะ ใครอยากรู้พื้นฐานก็เข้าไปหาฟังวิดีโอนะ โบทอะเล่าไว้หมดแล้ว หลาย หลายปี <laughs> เข้าไปฟังดูนะคะ คำต่อไป coffee coffee อ่ะโบทลืมบอก dog เนี่ยเป็นนามนับได้อ่ะ boy ก็เป็นนามนับได้ car ก็นับได้นะ coffee นับไม่ได้นะจ๊ะ coffee หมายถึงตัวตัวกาแฟนะ ไม่ใช่ปริมาณภาชนะ กาแฟจัดเป็นนามนับไม่ได้ แต่ถ้าจะนับให้ได้เรานับภาชนะนะคุณจำไว้นะคะ คราวนี้น้องก็คิดเขาคิดเก่งอะแต่ว่าเขาประกอบคำถามไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะอ่ะก็จะถามว่า ชอบกาแฟไหม Would you like coffee? Would you like coffee ไม่ใช่ถามว่าชอบกาแฟไหม คือจะถามว่า จะเอากาแฟไหมอะ Would you like coffee? โปก็เติมให้ว่า Would you like to drink coffee? คุณจะดื่มกาแฟไหม ถ้า Would you like coffee ก็ก็เข้าใจ แต่ถ้า Would you like to drink coffee ก็เพิ่มขึ้นมานิดนึงว่าเออเธอจะดื่มกาแฟไหมนะ หรือ Would you like to get a glass of hot coffee? A glass นะคะ ก็คือหนึ่งแก้วนี้อันนี้เพิ่มภาชนะมา คุณอยากได้กาแฟร้อนสักแก้วไหมนะ อันนี้ประโยคคืออันนี้นะคะปดูมีหนึ่งอ่ะคนดูวนหนีไปแล้ว <laughs> อ่ะต่อไป How many cups of coffee do you want? How many cups of coffee do you want? อันนี้ก็จะถามว่า จะเอา coffee จะเอากาแฟกี่ถ้วย เอากาแฟกี่แก้วนะคะ ภาษา Thai เรานี่แหละทำให้เราพัง เพราะเราเรียกแล้วก็เรียกไม่เหมือนกันไง แต่คิดเหมือนกันแต่เรียกคนละอย่างเงี้ย cups เป็นถ้วยก็ได้ เป็นแก้วก็ได้ ภาษา Thai เราเดี๋ยวเรียกถ้วยเดี๋ยวเรียกแก้ว แล้วพอเรามาตีเป็นความหมายภาษาอังกฤษ อ้าวแก้วมันเป็น glass ไม่ใช่หรอ อย่างงี้ไง เออ <laughs> ว่ากันไป ให้สังเกตว่า how many นะคะ how many ใช้กับนามนับได้นะ แล้วเรานับแก้วนะคะ ต่อไป how much sugar do you like หรือ how much sugar do you want ก็คือน้ำตาล คุณอยากได้น้ำตาลแค่ไหน คุณอยากได้น้ำตาลจำนวนเท่าไหร่นั่นเองนะคะ เราใช้ how much เพราะว่า sugar น้ำตาลจัดเป็นนามนับไม่ได้นะคะ หรือเราจะถามว่า how much sugar would you like to add in the coffee? คุณอยากจะได้น้ำตาลใส่ในกาแฟคุณเท่าไหร่ล่ะ อย่างนี้ก็ได้นะคะพวกก็คิดประโยคให้น้องนะคะอ่ามาถึงคำสุดท้ายแล้วนะคะคำสุดท้าย egg egg คือไข่นะคะ egg คือไข่ ก็คือ can you give me five eggs? Can you give me five eggs? คุณส่งไข่ฉันสักห้าฟองสิ หรือคุณจะจะแปลเลยก็เออส่งไข่ให้ฉันสักห้าฟองได้ไหมจ๊ะ คุณสามารถส่งไข่ให้ฉันห้าฟองได้ไหมจ๊ะ อันนี้คือคำแปลตามคำเลยแต่ว่าสอนนักเรียนไม่ต้องแปลให้เราพูดแบบคำพูดทั่วๆไปนี่แหละ แล้วเราก็คิดว่าเออแล้วภาษาอังกฤษในคำพูดทั่วๆไปเนี่ยเขาจะพูดว่าไง แล้วพอเรามาเห็นภาษาอังกฤษเราก็ต้องคิดว่าเออแล้วคำถามอันเนี้ยถ้าเราไม่แปลเราจะพูดเป็นภาษา Thai ภาษาของเราอะเราจะพูดว่าไง ภาษาคนอะคนที่คนทั่วๆไปเข้าใจอะนะอ่าหรือจะถามว่า can you buy five eggs for me? ว่าเออเธอซื้อไข่มาให้ฉันสักห้าฟองได้ไหมอะ ต่อไป Is it chicken egg or duck egg ประโยคนี้น้องเป็นคนคิดเองนะ เป็นคนคิดเอง คิดเก่งอะเนื้อเนื้อหาเขาจะถามว่า อันเนี้ยเป็นไข่ไก่หรือไข่เป็ดนะคะ ใช้ is นั่นคือมีฟองเดียวแน่นอนนะคะ Is it chicken egg or duck egg เราจะเติม article ก็ได้นะ Is it a chicken egg or a duck egg อย่างนี้ก็ได้นะสุดท้าย Where are eggs in the kitchen? Where are eggs in the kitchen? จินตนาการว่า จะไปหาไข่ในครัวไง แต่ไม่รู้อยู่ไหนไง ก็เลยถามเออไข่ในครัวมันอยู่ตรงไหนหรอ นะ นี่ก็คือเบื้องต้นนะคะ ที่โบทจะเอามาบอกที่โบทไม่ใช่จะเอาโบทตั้งใจมาบอกให้ทุกๆคนที่เริ่มฝึกภาษาอังกฤษแล้วก็ฝึกแต่งประโยคกันนะคะ ถ้ามีคนมาคุยกับโบ๊ทด้วยนะคะโบ๊ทก็จะให้คุณหัดแต่งของคุณเองนะคะ เดี๋ยวโบ๊ทดูจอคอมอีกอันหนึ่งแป๊บนะอ่ามีมาดูหนึ่งคนนะคะ คุณไม่สนทนากับโบ๊ทเลย เดี๋ยวโบ๊ทจะหนีคุณแล้วนะ <laughs> โบ๊ทจะเผ่นแล้ว <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดโบ๊ทคุยอยู่คนเดียวอ่ะโบ๊ทก็ไม่อยากจะคุยยืดยาวนะคะ เท่านี้ถ้าอยากให้ทำอะไรขึ้นมา ก็ฝากคอมเมนต์เอาไว้ละกัน ถ้าโบ๊ททำได้โบ๊ทจะทำให้นะ แต่จะเน้นทำเป็นวิดีโอมากกว่าทำไลฟ์นะคะ ไลฟ์ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ เพราะอย่างที่เห็นไง ไม่มีใครมาคุยด้วย ไม่หนุก <laughs> เอาละค่ะ ขอบคุณมากเลยที่มาฟังนะคะ ทั้งคนที่มาดูโบ๊ทอยู่หนึ่งคน แล้วก็คนที่มาดูย้อนหลังนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย บาย สวัสดีค่ะ